กิจการบทที่สิบสอง กษัตริย์เฮโรดฆ่ายากอบและตั้งใจที่จะประหารเปโตร แล้วคราวนั้นกษัตริย์เฮโรดได้เหยียดพระหัตถ์ออกทำร้ายบางคนในคริสตจักร ท่านได้ฆ่ายากอบพี่ชายของยอห์นด้วยดาบ เมื่อท่านเห็นว่าการนั้นเป็นการชอบใจพวกยิว ท่านก็จับเปโตรด้วย นี่เป็นระหว่างเทศกาลขนมปังไร้เชื้อ เมื่อจับเปโตรแล้วจึงให้จำคุก ให้ทหารสี่มุม หมู่หมู่หมู่ละสี่คนคุมไว้ ตั้งใจว่าเมื่อสิ้นเทศกาลอีสเตอร์แล้วจะพาออกมาให้แก่คนทั้งหลาย การประชุมอธิษฐานทูตสวรรค์ได้ปล่อยเปโตรจากคุก เพราะฉะนั้นเปโตรจึงถูกจำไว้ในคุก แต่ว่าคริสตจักรได้อธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อเปโตรโดยไม่หยุด ในคืนวันนั้นเอง ครั้นเฮโรดจะพาเปโตรออกมา เปโตรนอนหลับอยู่ระหว่างทหารสองคนมีโซ่สองเส้นล่ามไว้และคนยามเฝ้าอยู่หน้าประตูคุก ดูเถิดมีทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏและมีแสงสว่างส่องเข้ามาในคุก ทูตองค์นั้น จึงกระตุ้นเปโตรที่สีข้างให้ตื่นขึ้นแล้วว่าจงลุกขึ้นเร็วๆ โซ่นั้นก็หลุดตก จากมือของเปโตร ทูตสวรรค์องค์นั้นก็จึงสั่งเปโตรว่าจงคาดเอวและสวมรองเท้า เปโตรก็ทำตาม ทูตองค์นั้นจึงสั่งเปโตรว่าจงห่มผ้าและตามเรามาเถิด เปโตรจึงตามออกไปและไม่รู้ว่าการซึ่งทูตสวรรค์ทำนั้นเป็นความจริง แต่คิดว่าได้เห็นนิมิต เมื่อออกไปพ้นทหารยามชั้นที่หนึ่ง และที่สองแล้วก็มาถึงประตูเหล็กที่จะเข้าไปในเมืองประตูนั้นก็เปิดเองให้ท่านทั้งสอง ท่านจึงออกไป เดินตามถนนแห่งหนึ่ง และทันใดนั้นทูตสวรรค์ก็ได้อันตรธานไปจากเปโตร ครั้นเปโตรรู้สึกตัวแล้ว จึงว่าเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้ารู้แน่ ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงใช้ทูตสวรรค์ของพระองค์มาช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากพระหัตถ์ของเฮโรด และพ้นจากการมุ่งร้ายของพวกยิว เมื่อเปโตรคิดอย่างนั้นแล้วก็มาถึงบ้านของมารีมารดาของยอห์นผู้มีชื่ออีกว่ามาระโก ที่ที่นั่นมีหลายคนได้ประชุมอธิษฐานกันอยู่ พอเปโตรเคาะประตูรั้วมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อโรดามาฟัง เมื่อจำได้ว่าเป็นเสียงของเปโตรเพราะความยินดีก็ยังไม่เปิดประตู แต่วิ่งเข้าไปบอกเป <coughs> ว่าเปโตรยืนอยู่หน้าประตู คนทั้งหลายจึงพูดกับหญิงนั้นว่าเจ้าเป็นบ้า แต่หญิงคนนั้นยืนยันว่าเป็นอย่างนั้นจริง เขาทั้งหลายจึงพา จึงว่าเป็นทูตสวรรค์ประจำตัวเปโตร ฝ่ายเปโตรยังยืนเคาะประตูอยู่ เมื่อเขาเปิดประตูเห็นท่านก็อัศจรรย์ใจ แต่เปโตรโบกมือให้เขานิ่งและเล่าให้เขาฟังถึงเรื่องที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงพาท่านออกจากคุกอย่างไรแล้วสั่งท่านว่าจงไปบอกเรื่องนี้แก่ยากอบกับพวกพี่น้องให้ทราบเปโตรจึงออกไปเสียที่อื่น แล้วครั้นรุ่งขึ้นพวกทหารก็ขวัญหนีดีฝ่อมิใช่น้อยเปโตรหายไปไหนหนอเมื่อเฮโรดหาตัวเปโตรไม่พบจึงไต่สวนพวกทหารยามและรับสั่งให้ฆ่าเสียฝ่ายเฮโรดก็ออกจากแคว้นยูเดียลงไปพักอยู่ที่เมืองซีซารียากษัตริย์เฮโรดสิ้นพระชนม์ฝ่ายเฮโรดกิ้วชาวเมืองไทระและเมืองไซดอนแต่ชาวเมืองนั้นได้พากันมาหาท่านเมื่อได้เอาใจบรรทับธรรมกรมวังของกษัตริย์แล้วจึงได้ขอกลับเป็นไมตรีกันอีกเพราะว่าเมืองของเขาต้องอาศัยทหารเลี้ยงชีพจากแผ่นดินของกษัตริย์นั้นเมื่อถึงวันนัดเฮโรดทรงเครื่องกษัตริย์เสด็จประทับบนราชบัลลังก์แล้วมีพระราชดำรัสแก่เขาคนทั้งหลายจึงร้องขึ้นว่าเป็นพระสุรเสียงของพระไม่ใช่เสียงมนุษย์ทันใดนั้นทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้ท่านเกิดโรคร้ายเพราะท่านมิได้ถวายเกียรติยศแด่พระพระเจ้าแล้วก็มีตัวหนอนกัดกินร่างกายของท่านจนถึงแก่พิราสัยแต่พระวจนะของพระเจ้าก็ยังแผ่เจริญมากขึ้นฝ่ายบานาบัสและเซาโลเมื่อได้ทำพระราชกิจที่รับมอบหมายสำเร็จแล้วจึงจากกรุงเยรูซาเล็มกลับไปพายอนผู้มีชื่ออีกว่ามาระโกไปด้วยเอเมน